สวัสดีครับ อยู่กับผม รถไถโซนบ้านนอกนะครับ มาดูทีมงานนะครับ เจอนาน้ำแล้วจะมีความรู้สึกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์คันแรกนะครับ ET 95นะครับ จะ95นะครับ นำโดยพ่อน้องของขวัญนะครับ จะมาสัมภาษณ์กันหน่อยนะครับ เปิดช่องมาก็เจอนาน้ำเลยนะนี่นะครับ เขาจะพูดอะไรนะครับเจอนาน้ำแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ขาล่าแล้วครับเนี่ย
โอ้โหขาลากแล้วนะครับ
โอ้น้ำเต็มนี่เลย
โอ้โหเขาบอกว่า น้ำยันหัวเข่าเลยนะครับพ่อน้องของขวัญนะครับ เดินดุงดุงไปแล้วนะครับ ไม่รู้จะล้อเบียดหรืออะไร ไม่รู้นะครับ นี่นะครับ นาของเราน้ำอ้าวมีเต้นใส่กล้องด้วยนะครับสงสัยจะถึงเวลาแล้วนะครับไปแล้วนะครับ นานี้น้ำเยอะนะครับ ถ้าได้ขุบมาย่ำนาคงจะดีนะครับ ทีมงานเอามาดูเจ้าตัวแรงของเรานะครับ เดินเครื่องมาแบบนิ่มนิ่มๆครับนี่ครับ เจ้าตัวแรงเอาเจอนาน้ำแล้วเป็นยังไงบ้างครับ โอ้ไม่ไหวเลยเหรอบอกโอ้โหเขาบอกว่าไม่ไหวนะครับ เดินไปแล้วครับ ปีนี้น้ำดีนะครับ น้ำเยอะทุกนาเลยครับ จะเข้าห้าคันนี้ไม่รู้ปีนมาทำอะไรครับ ปีนถนนมาเลยนะครับ ได้ข่าวว่าสายพานพัดลมขาดนะครับ นี่นะครับนั่นไปแล้วครับ ไม่รู้จะมีช็อตเด็ดหรือเปล่านะครับ นานี้ ไปแบบนิ่มๆนะครับ เดินเร็วไม่ได้ครับ ทีมงานบอกว่า เมื่อยขาครับ โคลนลึกจัดครับเอามีเบิ้ลแล้วนะครับพ่อน้องของขวัญนำทีมแล้วครับนะครับ เริ่มแล้วนะครับควันดำขึ้นแล้วนะครับ เจ้าตัวแรงไล่พ่อน้องของขวัญแล้วครับ รอบเย็นครับ ไปแล้วนะครับ นี่เขาไล่กันไปแล้ว นี่นะครับ รอบเย็นแล้วถึงตอนเย็นทีมงานก็จะปึงปังหน่อยนะครับ บางคนมีเต้นบนหัวคันนาอะไรบ้างครับสงสัยจะมี เขาดีใจบ้างครับจะได้กลับบ้านกลับอะไร บางคนก็เดินจนเส้นยึดครับ เร่งเต็มกำลังแล้วนะครับพ่อน้องของขวัญ ตามมาโดยเจ้าตัวแรงครับ นี่นะครับ เจ้าตัวแรงก็ตามตูดมานะครับ นี่นะครับ โอ้โหได้ท่าสวยแล้วครับนี่นะครับมีลากขาโชว์คล่องด้วยครับรถไม่ไปนะครับ นี่นะครับ อ้าวเบิ้ลแล้วครับนี่โชว์คล่องหน่อยครับ เอ๊โชว์ควันดำด้วยนะครับ เจ้าของก็เดินไม่ค่อยทันรถด้วยนะครับ คันนั้นก็โชว์ควันขาวแล้วนะครับพลุบังไฟอะไรขึ้นหมดแล้วครับช่วงนี้ เครื่องรวมแล้วนะครับคันนั้น นี่นะครับ มาดูเจ้าตัวแรงนะครับเริ่มเบิ้ลแล้วครับนี่ โชว์พลังเสียงครับ นี่นะครับไปแล้วครับกล้องอาจจะมืดๆหน่อยนะครับรอบเย็นแล้วครับ ไปแล้วนะครับถ้าได้ขุบย่ำนามานะครับ คงจะดีเลยนะครับนาน้ำแบบนี้ จะได้มันกันทั้งทีมเลยครับ เจ้า95คันนี้ก็ น่าจะสายพาน พัดลมขาดนะครับควันขาวขึ้นเล็กน้อยนะครับ ไปแล้วครับ
สายพานขาดครับสายพาน
สายควันหม้อน้ำขาดไปแล้วครับ
รถไปเลยรถพังเลย
พัดลมอะไร มีควันขาวขึ้นแล้วนะครับ นี่ บาดเจ็บหนึ่งคันครับ สายพานพัดลมขาดครับ นี่นะครับ ฮะ ลงมาอีกตัวแล้วนะครับเปลี่ยนคันแล้วครับ คันสายพานขาดก็พักผ่อนก่อนครับ ให้เจ้า11แรงอีกคันมาแล้วนะครับ จะกรองยาวของเรานะครับ ทีมงานตอนเย็นไม่ค่อยจะมีแรงมีอะไรนะครับเดินลากขาแล้วนะครับนี่ มียกมือยกไรด้วยนะครับ เย็นรอบเย็นนะครับ เบิ้ลแล้วนะครับ สับสองโชว์แล้วครับไล่ช็อตเด็ดแล้วครับไม่รู้จะไปไหวหรือเปล่า ดับครับ จบสองได้ไม่ถึงนิดไหนนะครับไปไม่ไหวซะแล้วครับ ผมว่าเกียร์หนึ่งก็ดีอยู่แล้วนะครับ นะ มี ล้างรถอีกนะครับ นี่ น้ำอะไรกระเด็นอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ ใส่เกียร์สองแล้วครับโชว์กล้องแล้วได้ช็อตเด็ดแล้วนะครับนี่ครับ ไปไม่ไหวนะครับดับแล้วครับ สองรอบไปแล้วนะครับ ฝนฟ้าอากาศก็จะเริ่มมาแล้วนะครับ จะ95ก็ตามตูดมาแล้วนะครับ ไปแบบเนิบๆ เขาจอดเทียบกันแล้วนะครับเขาจะแข่งกันหรือเปล่าช็อตเด็ดหน่อยดิ มีเบิ้ลแล้วนะครับ ไม่รู้เขาคุยอะไรกันนะครับสองคน เบิ้ลแล้วครับเบิ้ลแล้ว สงสัยเขาจะจอดแข่งกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เขาบอกว่า3คันจะออกพร้อมกันนะครับ มีรถพ่อน้องของขวัญเจ้ากรองยาวเจ้าตัวแรงนะครับ เอาไปยืนเส้นชัยหน่อยเอา เส้นชัยอยู่แถวนี้ป่ะ3คันเขาจะออกแล้วนะครับ3คันนี้ เบิร์นแล้วครับ3คันไปแล้วครับโอ้ยได้ช็อตเด็ดแล้วครับไปแล้วครับโอ้แรงมากเลยครับ3คันติดต่อกันครับ ดูนะครับรถ พ่อน้องของขวัญครับกับเจ้าตัวแรงนะครับ โอ้กล้องยุนวิ่งไม่ทันนะครับอ้าวเจ้าตัวแรงแซงแล้วครับโอ้ยไปแล้วครับ โชว์ช็อตเด็ดเลยครับเจ้าตัวแรงโอ้เจ้าตัวแรงหนีไปไหนอ่ะ นะครับรถพ่อของขวัญไปแล้วครับ เจ้ากรองยาวได้ที่2ครับ รถพ่อน้องของขวัญได้ที่3ครับโอ้รอบเย็นก็มีช็อตเด็ดให้ดูเลยนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ ทีมงานเหนื่อยครับ มีหมุนมือแล้วครับ
ไปตาม